สวัสดีเจ้าค่ะเปิดแบบสงบสงบแล้วเจ้าค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านข้าวแกง แม่เฉลียวข้าวแกง อันดับหนึ่งในใจปอมปอม ที่ตลาดหลังสวน
ตอนไหน จริงเหรอปอมไม่เคยกิน
ตอนนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหน้าตาเป็นไงมาแล้วครับตัวตึงตัวตึงหลังสวน ไปกันครับ ไปได้แล้วครับ พอแล้วค่ะ
สวัสดีจ้าครับเปิดกันมาเสียงดังโวยวาย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ข้าวแกงแม่เฉลียวนะแบบที่เพิร์นบอกเมื่อกี้นะ กินเมนูอะไรดี
มันจะกินผัดเผ็ดเนื้อ
โอเค ไปสั่งข้าวแกง กินข้าวกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วกินข้าวเมื่อเช้าอิ่มมากเลยเมื่อเช้าร้านอะไรนะแม่เฉลียวเฉลิงอะไรนะ
เฉลียว
ข้าวแกงแม่เฉลียวอิ่มมากแล้วก็แซ่บเผ็ดตามสไตล์คนใต้นะแต่ว่ากูกินมัสมั่นนะเครื่องแกงนี่ถึงปลาเค็มแล้วก็ได้ผักฟรีตั้งแต่เราลงมาใต้นี่ผักฟรีแบบผักเป็นถาดเลยนะที่ให้ฟรีตลอด อิ่มเอมมากแล้วก็นี่มากินกาแฟร้านอิ่มก็โอเคนะกาแฟมะพร้าวจริงๆอยากลองเมกาโน่ เพราะรู้สึกว่ามะพร้าว เริ่มไม่เอาแล้วหลังจากนี้จะไม่เอากาแฟมะพร้าวแล้วมันดูแบบไม่เข้ากันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันไม่หวานแหละประเด็นมันอยู่เนี่ยมันถ้ามันหวานนะจบ
ใน ใจเฮิร์นคาดหวังเหมือนกันว่าจะได้กินหวานๆชื่นใจ
มันควรหวานแบบหอมหวานหอมแต่มันไม่ถึงนะก็ยังไงก็ลองปรับสูตรกันดู
เอ้าไปว่าเขา
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อไปที่หาดวรรณกรแต่ว่าก่อนหน้านั้นจะแวะที่ไหนก็ รอเจอกันครับไป ตอนนี้เรามาแวะชาร์จรถที่ท่าแซะนะชุมพรก่อนที่เราจะไปซื้อกล้วยปิ้งใช่ไหมมันคือกล้วยปิ้งมั้ยหรือ
กล้วยตาก
กล้วยตาก นะกล้วยตากที่เพื่อนอยากซื้อนะแล้วกูก็แวะงีบไปนิดนึงซึ่งประมาณ10 นาทีก็ยอดเยี่ยมตอนนี้นั่งดูคิวเทอยู่ แล้วเดี๋ยวชาร์จสักประมาณ 80% แล้วเดี๋ยวเราก็ออกแหละก็คือแป๊บนึงไม่นานนะคิดว่า20 นาทีก็น่าจะได้ออก โอเค เดี๋ยวพักผ่อนกันครับรอไปดูกล้วยแล้วนะ
กล้วยตาก
กล้วยตาก คือเหตุผลที่คุณซื้อขนมมา คุณซื้อขนมมาแล้ว ผมกินด้วยอะผมกินด้วยสมมติผมกินด้วยเอามือออกเอามือ
ทำจากโคลอน ไม่เคยกินหรอกเอาซื้อมา
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดวรรณกรและนี่คือที่นอนของเราในวันนี้นะก็คือนอนในรถ ชิคดิวชิวๆนี่เป็นการนอนครั้งแรกของเพลินเพลินบอกว่าเพลินน่าจะตื่นเต้น แล้วเพลินก็ไปอาบน้ำแล้วเนี่ยรีวิวห้องน้ำสิ
ห้องน้ำสะอาดใหม่กริบ
สะอาดแบบที่เพลินอาบได้กูว่าทุกคนก็น่าจะอาบได้นะแล้วเราก็ไปกินข้าวป้าเลยนะป้าบุญป้าปุ่นป้า
ป้า ป้าอรุณ
ป้ารุนสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็สไตล์ homey นะก็ราคาก็ rate เดียวกับร้านป้าที่อยู่ปิ่นเกล้า
โฮมี่และไก่เกยเต็มโต๊ะเลย
ไก่เกยเต็มโต๊ะเลยมีหมาหมืออะไรด้วยนะ
อืม
แล้วก็กุ้งให้เยอะมากไอ้เหี้ยสั่งต้มยำกุ้งได้ตุ้งตุ้งตุ้งทุยได้กุ้งประมาณ10ตัวว่ะ10กว่าตัวได้มั้งเดี๋ยววันนี้เราน่าจะนอนที่นี่พักผ่อนแล้วก็รอดูพรุ่งนี้ว่าบรรยากาศหาดจะเป็นยังไงอ๋อวันนี้มีแวะไปหาดลับหาดหนึ่งชื่อหาดอะไรนะ
อืม ไอ้ตรงนั้นที่เราไปไม่รู้ว่าชื่อหาดอะไร
จำชื่อ
มันลับมาก
มันชื่อหาดลับๆอ่ะแล้วเราก็เหมือนแบบเซ็กแซกกันไปแล้วก็ถ่ายมาให้ดูก็นั่นแหละครับนะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ พรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้วยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมกับทริปนี้เดี๋ยวไว้ไปสรุปพรุ่งนี้นะว่าค่าฟงค่าไฟอะไรเป็นไง กูขอนอนแบบเจียวเจรจาไม่ใช่เนี่ยนอนแบบชิลเล่ก่อนนอนชิลเล่เสร็จแล้วเดี๋ยวแบบหลับแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วกลับมานอนต่อโอเคยังไงเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีจ้ะครับ
ทำอะไรเอาสวัสดีเจ้าค่ะ
บ๊ายบาย